คุณเคยกลั่นแกล้งใครในโซเชียลไหม
สั่งเยอะสั่งเก่งสั่งอยู่นั่นแหละเกลียดทำแล้วนะ
โอ๊ยสั่งจนทำไม่ทันแล้วเนี่ย
เฮ้ยแกดูนี่ ใช่นายพระจันทร์ที่เขาบอกกันว่าสิวเยอะปะมีแต่หลุมทั้งนั้นเลยนะที่หน้า
เออใช่ว่ะ
อืม
ต้องสักหน่อยแหละ
ไหนซูมซูมอีก
มันได้แค่นี้
ขวานิดนึง พอแล้วเดี๋ยวเพื่อนเห็น
อ่ะมาดูมาดู
อืมเจอจริงด้วยอ่ะ
เออ
ดูดิ
อุ๊ยแต่มันก็เด็ดอยู่นะ อย่างเงี้ย ต้องโพสต์ การค้นพบหลุมดวงจันทร์ห้องสี่ทับห้า
ไหนดูดิ
โพสต์และ โพสต์และ
คุณว่าการแกล้งกัน มันสนุกแค่ไหน
เช้าไป
หู
ตลกอ่ะ
ไปไหนมาเนี่ย
มีอะไรให้ดู
อะไร
ดูดิ อุ้ย สาบานนะเนี่ย ว่าตูดคนเนี่ย โอ้โห
ตูดช้างซะมากกว่า
อืมใหญ่ๆแบบเนี้ยเราต้อง
โพส เอาเลย เอาเลย
ส่งกลับเขา ใหญ่ ด่วน
เขาใหญ่แบบ ด่วนด่วน ดูดิ เลิศ
การแกล้งกันมันทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม
ข้อนี้ Microsoft Office
อืม แล้ววันนี้ อ๋อ มันเป็นตารางใช่ไหม
ใช่
ฉันว่าแหละ ยังไงก็ต้องมีตัวอิจฉามาขวางทางแก
ฉันคงไม่ใช่สเปคเขาอ่ะ
เฮ้ยแกก็เป็นแบบนี้อ่ะ ดูท่านางคงอยากจะให้ผู้ชายฟรีๆสินะแกทนไหวเหรอหืมน่ารำคาญก็หนุ่งก็หนิงกันอยู่นั่นแหละเออ รักกันให้ตายจ้ะ
ทำกันแบบเนี้ย ฉันก็ต้องโพสต์
คุณเคยสะใจที่ได้แกล้งใครบ้างไหม
อย่าปิดหน้าถ้าไปอาบแดดมา เสร็จกู
แล้วคนที่โดนแกล้ง คุณคิดว่าเขาจะรู้สึกแบบไหนกัน
เอ้า เฮ้ยอยู่นี่นี่หว่า เห็นนี่ยัง เฮ้ย โห ตัวจริงนี่แบบลอยกว่าในรูปอีกอะ ไปเรียนแต่งหน้าที่ไหนวะ สวยสวยสวย ชอบชอบ
ฮัลโหลค่ะ นี่ใครคะ
ฮัลโหล สวัสดีครับนั่นน้องนิชาหรือเปล่าครับ
อ๋อนิชาค่ะ
อ๋อ นิชานะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีพี่ได้ยินข่าวมาว่าน้องรับงาน ไม่รู้ว่าน้องคิดค่าตัวเท่าไหร่ พี่พร้อมจ่ายเลย บอกมาเลยว่าเท่าไหร่
อะไรวะ
หญิงหญิงกินข้าวเร็ว
ฉันไม่กินนะมันแกกินเถอะ
เอ้า
เดี๋ยวไปรอบนห้องนะ
แล้ว โอเค
อืม
อืมวันนี้กับข้าวน่ากินมากเลยนะ นี่เรากินถั่วฝักยาวอะ เฮ้ยหญิงหญิงเป็นไรอะ หญิง แก นี่มันยาลดความอ้วนนี่นี่แกกินอีกแล้วเหรอ
หญิงหญิง
ถ้าคุณโดนแกล้ง คุณคิดว่า
เสร็จกู
การแก้แค้นคืน มันคุ้มค่าไหม
นิชา เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเหรอ รู้ไหมว่าผลที่ได้เนี่ยที่ออกมามันเป็นยังไง เขาแชร์ขึ้นไปเขาแชร์ออกไปแล้วมันเป็นยังไงเหรอ ไปนั่งเบียดกันขนาดนั้นไหลเบียดกันเลยถึงจะเป็นการติวหนังสือก็เถอะครูบอกหลายรอบแล้วใช่ไหมเตือนหลายครั้งแล้วนะคิดถึงตัวเองบ้างไหมจะโดนทันบนไหมเนี่ยจะไล่ออกเลยไหม เพราะมันหลายรอบแล้วนะที่ทำแบบเนี้ย
ทำเป็นแบบเนี้ย ฉันก็ต้องโพสต์
พ่อแม่จะเสียใจไหม เขามีลูกคนเดียวเนี่ยหืม
อาจารย์ค่ะหนูขอโทษค่ะ
เดี๋ยว
แค่ไหวไหม
เดียว
ไปห้องพยาบาลดีกว่า ค่อยๆลุก ลุกไหวไหม
ใหญ่ๆแบบเนี้ยเราต้อง โพส
เฮ้ยนายทำอะไรวะ อุ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยโดนรถแค่เนี้ยมึงถึงกับต่อยกระจกเลยเหรอวะไปเดี๋ยวกูพาไปทำแผล ไป ไปเร็ว ไป เร็ว
ต้องโพสต์ การค้นพบหลุมดวงจันทร์ห้องสี่ทับห้า
ถึงตอนนี้ คุณยังคิดที่จะกลั่นแกล้งใครอยู่ไหม
จากละครเรื่องนี้นะคะ สะท้อนให้เราเห็นว่าพฤติกรรมบางคนอาจจะมีความสนุกสะใจที่ได้แกล้งคนอื่น โดยการใช้สื่อโซเชียลเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจผิดๆ ให้ผู้อื่นต้องได้รับความเสียหาย อับอาย เศร้า เสียใจ ทั้งที่จริงแล้วนะคะ ความรู้สึกผิด ความรู้สึกสะใจ ก็เป็นเพียงแค่ชั่วครู่ ซึ่งมันไม่คุ้มค่ากันเลยนะคะเพราะว่าการกระทำของเรา มันก็จะย้อนกลับมาที่ตัวเรา และสุดท้ายแล้วคนที่ต้องรู้สึกผิดและเสียใจที่สุดก็คือตัวของคนกระทำเองค่ะ ทางที่ดี ใครที่มีพฤติกรรมชอบกลั่นแกล้งคนอื่น หยุดซะนะคะ หยุดทำร้ายคนอื่น เพื่อหยุดทำร้ายตัวของคุณเองค่ะ